ครับเดี๋ยววันนี้มา ทดสอบกันเบิ่งครับว่า พี ซี พี เบอร์สาม กับ ระบบปั๊มอินโดนะครับ เบอร์หนึ่ง มาเบิ่งแรงปะทะกันครับว่ามันต่างกันส่ำใดนะครับ ตัวนี้จะเป็น Canon เจ็ดสามเจ็ดนะครับ เบอร์หนึ่งครับ แบบโยกปั๊ม ก็คุณครับ เป้าที่เราจะทดสอบ เป็นก้อนดินเหนียวนะครับ ระยะก็ประมาณบ่ไกลนะครับ ประมาณสิบเมตรนะครับ ก็ฝั่งซ้ายนะครับ ผมจะยิงเป็นเบอร์สามนะครับ ส่วนฝั่งขวาจะเป็น เบอร์หนึ่งนะครับ ก็ดินเหนียวกับบ่เท่ากันปานใดนะครับ ก้อนหนากว่ากันแน่อยู่ครับ เดี๋ยวติดตามเบิ่งกันครับ ส่วนเบอร์หนึ่งนี่ ผมจะให้เบิ่งผ่าน scope cam ของตัวนี้เนาะครับ เพราะว่า ตัวนั้นผมบ่มี scope cam นะครับ ครับผม สำหรับเบอร์สาม กระจายเลยครับ ขาดเครื่อง ส่วนเบอร์หนึ่งนะครับ ก็ บ่ทะลุนะครับ ก็เข้าไปก็ ลึกเติบครับแผลก็ประมาณ ใหญ่กว่าหัวแม่มือนะครับ ใหญ่เติบอยู่ อ่ะครับเปรียบเทียบกันให้เบิ่งครับ ส่วนเบอร์หนึ่งนี่ผมปั๊มไปหาเทื่อนะครับ เพราะว่าปกติก็จะยิงอยู่ประมาณสี่ถึงห้าเทื่อ มันลมมันสิเสถียรนะครับ ลูกมันจะแม่นนะครับ ผมก็เลยปั๊มไปหาที่นะครับ ครับผม